สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย แต่ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรม แอดขอแนะนำตัวช่วยสมุนไพรน้ำมันฟางเซียนที่เพียงแค่ฉีดพ่นโดยไม่ต้องนวดก็สามารถบรรเทาอาการได้แล้วครับ เพื่อที่ระหว่างฟังจะได้สบายเนื้อสบายตัวและทำให้มีความสุขมากขึ้นในการฟัง เราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องยัยตัวร้ายข้ามมิติ ช่อง Mass Fiction ตอนที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณหนีรอดไปได้ จางเหวยถือจานกลับบ้านอย่างมีความสุขตั้งแต่เฉียวเหมยจากไปพวกเขาก็ไม่เคยกินเนื้อหรือปลาเลยเป็นเรื่องประหลาดใจที่พวกเขาจะได้กินบ้างในวันนี้และเขาสงสัยว่าจางเฉาจะรู้สึกมีความสุขขึ้นหรือไม่ เซียวอยู่จ้องมองจางเหวยอย่างไม่เต็มใจขณะที่เขาจากไป ความจริงก็คือเธอไม่อาจทนที่จะแยกเนื้อห่านในมือของเขาได้เมื่อเธอกลับมามีสติและหันไปมองหม้ออีกครั้งเธอตระหนักได้ว่าเนื้อห่านเหลืออยู่ไม่มากนัก เซียวอยู่ชี้ไปที่จางเหวยที่กำลังจากไปและสั่งเฉียวเหมยว่าเขาเอาเนื้อไปหมดแล้วรีบตามเขาไปเร็วสิ เขาเป็นน้องชายฉันแล้วจะยังไงถ้าเขาเอาไปฉันให้เขาไปเองเฉียวเหมยกล่าว ไม่เธอจะให้มันได้ยังไงในเมื่อฉันยังไม่ได้กินเลยเขาเป็นแค่ไอ้เหลือขอทำไมเขาถึงถือว่าเป็นน้องชายของเธอมันไม่ใช่ว่าเธอสองคนเกิดมาจากพ่อเดียวกันฉันสิเป็นน้องสาวของคุณทำไมคุณไม่เข้าข้างฉันฉันไม่เห็นด้วยกับการที่เขาเอาเนื้อทั้งหมดไปเซียวอยู่พูดอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อเธออยู่บ้านในเมืองหลวงครอบครัวของเธอจะมอบสิ่งดีๆทั้งหมดให้กับเธอตราบใดที่เหลียงสู้ไม่อยู่บ้านสิ่งดีๆทั้งหมดก็จะเป็นของเธอทำไมในชนบทไม่มีใครเอาใจใส่หรือชอบเธอแม้ว่าจะไม่มีเหลียงสู้อยู่ที่บ้านพวกเขาก็ยังจะไม่ทำในสิ่งที่เธอต้องการ ใครสอนคุณทั้งหมดนี้เฉียวเหมยพูดอย่างเฉียบขาด เด็กเล็กๆเช่นนี้จะรู้เรื่องราวครอนอับครัวของตนเองมากมายได้ยังไงเธอรู้ด้วยซ้ำว่าจางเหวยและคนอื่นๆไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเฉียวเฉียงทางสายเลือดเหลียงหรานคงพูดอะไรที่เด็กน้อยได้ยินโดยไม่ได้ตั้งใจ เซียวอยู่ซ่อนตัวอยู่หลังเหลียงหรานและตัวสั่นเธอไม่ได้คิดก่อนที่จะพูด มันก็แค่เด็กพูดจาไร้สาระอย่าไปจริงจังกับมันเลยเหลียงหรานพูดกับเฉียวเหมยด้วยรอยยิ้ม เฉียวเหมยไม่สนใจเหลียงหรานเลยแม้ว่าทุกคนจะรู้เรื่องนี้แต่การเปิดเผยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดี เธอเก็บนกหวีดกลับเข้าไปในกระเป๋าและพูดกับเฉินหูว่าลุงหูวันนี้กลับดึกหน่อยนะคะเสี่ยวเหวยยังมีคำถามอีกมากมายที่จะถามคุณ เฉินหูพยักหน้าอย่างมีความสุขและกล่าวว่าแน่นอน ด้วยลูกศิษย์ที่มุ่งมั่นและขยันหมั่นเพียรเช่นนี้เขาเต็มใจที่จะสละเวลาสอนเขาอย่างยิ่งแม้ว่าเด็กคนนี้จะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเฉียวเฉียงโดยสายเลือดแต่เมื่อพิจารณาว่าเด็กคนนี้ดูแลเฉียวเฉียงและเฉียวเหมยเป็นอย่างดีเขาอาจเป็นญาติสายเลือดมากกว่าญาติทางสายเลือดที่แท้จริงก็ได้ ในทางกลับกันญาติทางสายเลือดทั้งสองคนนี้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเลยเด็กชายไม่ยิ้มแย้มและอวดดีในขณะที่เด็กหญิงไม่มีเหตุผลเจ้าเล่ห์และบอบบาง เธอไม่บอกว่าให้ไอ้คนนั้นเอาจานกลับมาอีกเซียวหยูชูหมัดและก้าวไปข้างหน้าเพื่อตีเฉียวเหมย เฉียวเหมยไม่ยอมเอาใจเซียวหยูเลยแม้แต่น้อยและจะไม่ตามใจเธอเพียงเพราะเธอยังเด็กเธอเอื้อมมือไปตบเธออย่างแรง เพีย อา เสียงตบนั้นดังและคมชัดมากเซียวหยูถูกตบจนล้มลงกับพื้นด้วยแรงตบของเฉียวเหมยและหัวใจของเหลียงหรานก็เต้นแรงขึ้นเธอเดินเข้าไปกอดเซียวหยูทันทีและตรวจดูอาการบาดเจ็บอื่นๆของเธออย่างระมัดระวัง เซียวหยูคุณไม่เป็นไรใช่ไหมให้แม่ดูหน่อยสิเหลียงหรานพูดด้วยความกังวล แม่หล่อนกล้าดียังไงถึงตีฉันฮือฮือหล่อนรังแกฉันเซียวหยูพูดด้วยน้ำตาคลอเบ้า เธอเป็นคนอยากจะเข้ามาหาฉันและตีฉันสิ่งที่ฉันทำคือการป้องกันตัวเธอบอกว่าเธอเป็นน้องสาวของฉันแล้วเธอเป็นน้องสาวแบบไหนเธอเกี่ยวข้องกับฉันยังไงแล้วใครบอกว่าให้เธออยู่กินข้าวเย็นด้วยได้เฉียวเหมยถามอย่างจริงจัง ถ้าคนเหล่านี้ได้พยายามหารือเรื่องเหล่านี้อย่างเหมาะสมกับพวกเขาตั้งแต่แรกบางทีเมื่อเวลาผ่านไปและเฉียวเฉียงทนแยกจากเด็กทั้งสองคนนี้ไม่ได้ก็ยังคงมีช่องว่างสำหรับการพูดคุยกันบ้าง ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ไม่มีมารยาทและเด็กๆก็ไม่สำนึกพวกเขาไม่สามารถตำหนิเธอได้ที่ไม่ยังยั้งชั่งใจ รอยมือบวมแกงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเซียวหยูทันทีเมื่อเหลียงสู้เห็นเช่นนั้นไม่เพียงแต่เขาจะไม่พูดแทนเซียวหยูเท่านั้นแต่เขายังชี้ไปที่เซียวหยูและหัวเราะเสียงดังนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นหัวของใครบางคนกลายเป็นหัวหมู เหลียงกัวรีบปิดปากเหลียงสู้เพื่อป้องกันไม่ให้เขาต้องอับอาย แม้ว่าเซียวหยูจะพูดอะไรผิดเธอก็ไม่ควรตีเด็กแรงขนาดนั้นเหลียงหรานพูดด้วยความเสียใจขณะที่เธอโอบกอดเซียวหยู เฉินหูยืนอย่างโกรธเคืองต่อหน้าเหลียงหรานและปกป้องเฉียวเหมยที่อยู่ข้างหลังเขาทำไมลูกของตัวเองถึงน่ารักขนาดนั้นเฉียวเหมยไม่น่ารักเท่าๆกันหรือไง เฉินหูชี้ไปที่พวกเขาแล้วพูดว่าพวกคุณต่างหากที่ไร้ยางอายปฏิเสธที่จะจากไปและยืนกรานที่จะอยู่กินข้าวด้วยเฉียวเหมยกำลังตั้งครรภ์แต่ลูกสาวของคุณกลับวิ่งเข้าใส่แบบนี้เกิดอะไรขึ้นถ้าเฉียวเหมยล้มลงและเสียลูกไปแล้วคุณจะทำยังไงไม่ใช่แค่ลุงเฉียวและฉันเท่านั้นที่ต้องการจะชำระความกับคุณเฉียวเหมยกำลังตั้งครรภ์หลานของตระกูลเซี่ย เกิดอะไรขึ้นถ้าเสียเด็กไปคุณคิดว่าตระกูลเซี่ยจะปล่อยคุณไปไหม คำพูดเหล่านี้ทำให้เหลียงหรานและเหลียงกัวนึกขึ้นได้ทันทีว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขาเลยหากพวกเขาไปทำให้เฉียวเหมยขุ่นเคืองตอนนี้ ช่องแมส Fiction ตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดค้นหาโอกาส คุณต้องเชื่อว่าเซียวหยูไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นเธอยังเด็กเกินไปที่จะรู้เรื่องอะไรให้อภัยเธอเถอะเหลียงหรานพูดอย่างประหม่า เซียวอยู่ดูเหมือนจะรู้ว่าเธอทำผิดพลาดครั้งใหญ่เธอขดตัวอยู่ในอ้อมแขนของเหลียงหรานและไม่กล้าที่จะส่งเสียงใดๆถ้าเด็กไม่รู้ความผู้ใหญ่ก็รู้ไม่ใช่หรือแค่เพราะคุณไม่ได้อบรมสั่งสอนเธออย่างดี เธอสามารถทำร้ายฉันโดยเต็มใจแล้วไม่ต้องจ่ายราคาใดๆได้หรือเฉียวเหมยถามขณะชี้ไปที่เซียวหยู แน่นอนว่าไม่แต่แล้วเธอจะทำอะไรได้ล่ะณจุดนี้ เหลียงสู้มองเซียวหยูด้วยความเครียดแค้นดูเหมือนว่าเขาจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเขาไม่อยากอยู่ในหมู่บ้านที่น่ารังเกียจแห่งนี้ไปตลอดชีวิต เหลียงสู้เดินเข้าไปอย่างน่าสงสารและจับแขนเสื้อของเฉียวเหมยไว้แล้วพูดว่าพี่สาวโปรดให้เราพักกินข้าวสักหน่อยเถอะผมไม่ได้กินอะไรมาหนึ่งวันแล้วและฉันหิวมากจนไม่มีแรงจะเดิน ตอนนี้เฉียวเหมยเข้าใจแล้วว่าพวกเขาจะไม่ออกไปถ้าไม่ได้กินข้าวแน่นอน เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยให้พวกเขาอยู่ทานอาหารเฉินหูดูไม่พอใจทันทีเขาไม่คาดคิดว่าพี่น้องเหลียงจะไร้ยางอายขนาดนี้ไม่เพียงแต่พวกเขาไร้ยางอายเท่านั้นแต่พวกเขายังใช้ประโยชน์จากลูกสองคนของพวกเขาอีกด้วย หลังจากที่เฉียวเฉียงทำเสร็จเขาก็เข้าไปในครัวเพื่อเตรียมข้าวและจัดโต๊ะสำหรับอาหารเย็น เมื่อพี่น้องตระกูลเหลียงพาเด็กๆเข้ามาในบ้านพวกเขาก็พบว่าบนโต๊ะมีช้อนส้อมเพียงสามชุดเท่านั้นและไม่มีใครแบ่งให้พวกเขาเลย เฉียวเฉียงยังคงนิ่งเงียบและไม่เชิญพวกเขาให้นั่งลงเฉียวเหมยและเฉินหูก็ไม่ได้พูดอะไรและนั่งลงกินข้าวราวกับว่าครอบครัวเหลียงมองไม่เห็น เซียวอยู่และเหลียงสู้ไม่กล้าที่จะเดินไปข้างหน้าและโยโมโหเฉียวเหมยอีกพวกเขายืนเงียบๆอยู่ด้านข้างและมองดูพวกเขากินบางทีเฉียวเหมยอาจใจดีให้พวกเขากินทีหลังก็ได้ เหลียงหรานมองประเมินห่านในชามอย่างระมัดระวัง เธอเห็นได้ในทันทีว่ามีสมุนไพรหลายชนิดอยู่ในจานห่านตุ๋นรวมทั้งรากโสมอีกสองสามราก เธอนั่งลงบนเตียงอิฐอย่างช้าๆและจ้องมองชามห่านตุ๋นอย่างตั้งใจรอโอกาสที่จะถามเกี่ยวกับโสม เฉินหูไม่ได้ยืนทำพิธีกับเฉียวเหมยและเฉียวเฉียงรสชาติของห่านตุ๋นเทียบได้กับห่านที่เสิร์ฟในร้านอาหารและอาจอร่อยกว่านั้นด้วยซ้ำเหมยเหมยฝีมือการทำอาหารของคุณไม่เลวเลยคุณเก่งกว่าเชฟในร้านอาหารพวกนั้นอีกทำไมฉันถึงไม่รู้มาก่อนว่าคุณมีฝีมือขนาดนั้นเฉินหูกล่าวชมเธอ ก่อนที่เฉียวเหมยจะพูดอะไรเหลียงหรานก็คว้าโอกาสนี้และพูดทันทีถูกต้องแล้วเมื่อฉันได้กลิ่นมันข้างนอกฉันรู้สึกว่ามันหอมยิ่งกว่าอาหารจานปกติเสียอีกฉันสงสัยว่าเฉียวเหมยทำมันได้อย่างไรคุณช่วยบอกฉันได้ไหมฉันจะทำมันให้เซียวอยู่ได้ลองชิมเมื่อเรากลับไป ไม่มีอะไรหรอก มันเป็นแค่ห่านและเห็ดธรรมดาธรรมดาเฉียวเหมยตอบอย่างเฉยเมย ฉันว่าข้างในมีอะไรอย่างอื่นอีกนะนี่คือลูกเกดนั่นคือเห็ดเฮนั่นคือรากโสมเหรอเหลียงหรานถาม เฉียวเหมยเม้มริมฝีปากและยิ้มโดยไม่พูดอะไรเหลียงหรานจึงรอสิ่งนี้อยู่ไม่แปลกใจเลยที่เธอไม่จากไปหลังจากผ่านไปหลายวันเธอต้องการรู้เกี่ยวกับโสม พวกเขาสามารถอดทนได้จริงๆและสามารถรอได้นานมากก่อนที่จะเปิดเผยเจตนาของพวกเขาบรรยากาศก็แปลกประหลาดขึ้นมาทันใด สายตาคุณดีมากฉันเป็นห่วงว่าครอบครัวของฉันจะป่วยในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลฉันเลยใส่สารอาหารลงไปด้วยคุณคงสังเกตได้เฉียวเหมยกล่าว โสมเป็นสิ่งที่ดีฉันได้ยินมาว่าพ่อของฉันขุดโสมนี้ขึ้นมาฉันไม่คาดคิดว่าพ่อของฉันจะมีทักษะเช่นนี้เหลียงหรานกล่าวชื่นชม คุณไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับฉันมากนัก แน่นอนว่าคุณไม่รู้สิ่งที่ฉันรู้เฉียวเฉียงพูดอย่างงอนๆเหลียงหรานได้ยินมาจากตระกูลเฉาว่าโสมที่เฉียวเหมยให้พวกเขานั้นปู่ของเธอเป็นคนขุดขึ้นมาด้วยตนเองในภูเขาและเธอซื้อบ้านให้กับเขาโดยเฉพาะ พ่อบนภูเขานี้มีโสมเยอะเหรอเหลียงหรานถาม เฉียวเฉียงขมวดคิ้วและพูดอย่างใจร้อนใช่มันอยู่ทุกที่บนภูเขา สิ่งนี้ทำให้พี่น้องตระกูลเหลียงตื่นเต้นเป็นอย่างมากหากพวกเขามีโสมแม้ว่าเฉียวเฉียงจะไม่กลับไปครอบครัวของพวกเขาก็ยังรอดอยู่ดี สถานการณ์ของตระกูลเหลียงนั้นไม่ต่างจากตระกูลเฉาเท่าไรนักตระกูลเฉาถูกไล่ออกเพราะพวกเขาทำงานได้ไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นกับตระกูลเหลียงก็คือพวกเขาได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้าง พี่น้องตระกูลเหลียงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งของตนหากพวกเขาสูญเสียงานครอบครัวเหลียงจะล่มสลายอย่างสิ้นเชิง ในเมื่อตระกูลเฉาสามารถใช้โสมอายุหนึ่งร้อยปีเพื่อแลกกับความมั่นคงของตระกูลเฉาทั้งหมดทำไมพวกเขาจะทำไม่ได้ล่ะ ช่อง Mass Fiction ตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดขอยืมโสม แล้วพ่อคาเรามีโสมที่บ้านบ้างไหมเหลียงหรานถาม เฉียวเฉียงไม่ได้โกหกเขาพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ ถ้าอย่างนั้นคุณให้เราสองอันได้ไหมถ้าคุณไม่ต้องการมันเหลียงหรานถามด้วยความคาดหวัง จู่ๆเฉียวเหมยก็หัวเราะออกมาดังลั่นเธอคิดว่าพี่น้องตระกูลเหลียงเป็นคนโง่แต่เธอไม่คิดว่าพวกเขาจะเป็นเชื้อโรคร้าย ย้อนกลับไปครอบครัวของพวกเขาได้ไล่เฉียวเฉียงออกจากบ้านหลังจากเขาหมดประโยชน์แล้วตอนนี้พวกเขารู้สึกว่าเฉียวเฉียงมีประโยชน์ต่อครอบครัวของพวกเขาอีกครั้งพวกเขาจึงต้องการพาเขากลับคืนไปและคาดหวังว่าเขาจะมอบทุกสิ่งที่เขามีให้กับพวกเขา นี่มันตันกะอะไรวะแม้แต่โจรก็ไม่ทำอย่างนั้น เรื่องพวกนี้เป็นการตัดสินใจของเหมยเหมยไม่ใช่เรื่องของฉันเฉียวเฉียงกล่าว ปูกับหลานสาวมีความเข้าใจกันโดยปริยายเฉียวเหมยรีบพูดขึ้นทันทีว่าถ้าเธออยากได้โสมก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ได้มาฟรีๆเธอจะให้สิ่งใดตอบแทนฉันล่ะ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่จำเป็นต้องคิดคำนวณมากขนาดนั้นในฐานะครอบครัวเหลียงหรานพูดอย่างไม่ละอาย แล้วทำไมคุณถึงต้องการโสมล่ะเฉียวเหมยถาม เหลียงหรานพูดอย่างลังเลแม่สามีของฉันป่วยฉันต้องการโสมเพื่อบำรุงร่างกายของเธอ เธอไม่ได้คิดทบทวนเลยก่อนจะโกหกเธอสามารถสาปแช่งคนในครอบครัวของตัวเองได้ต้องเป็นคนประเภทพิเศษเท่านั้นถึงจะทำได้ แม้ว่าเหลียงหรานจะบอกว่าต้องการมอบโสมให้แม่สามีแต่เธอคงพยายามเอาใจตระกูลเหอก่อนหน้านี้เมื่อเฉียวเหมยอยู่ในเมืองหลวงเธอได้ยินจากเซี่ยเจ๋อว่าตระกูลเหลียงสนิทสนมกับตระกูลเหอมากในช่วงนี้ไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้วว่าเหอหนิงต้องการโสมที่เฉียวเหมยมี คุณก็รู้ถึงความสำคัญของสิ่งนี้ไม่เช่นนั้นคุณคงไม่ถามฉันมันไม่สายเกินไปเหรอที่จะบอกฉันว่าเราเป็นครอบครัวกันยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่พี่น้องทางสายเลือดก็ต้องเคลียร์บัญชีให้ชัดเจนฉันไม่รู้ว่าคุณต้องการโสมชนิดใดจากฉันราคาของโสมแตกต่างกันไปตามอายุแม้แต่โสมที่มีอายุเท่ากันราคาก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะที่ปรากฏเช่นกันเฉียวเหมยกล่าว เหลียงหรานพูดติดขัดและพูดไม่ออกเมื่อเธออยู่ในเมืองหลวงเธอเคยได้ยินมาว่าโสมที่เฉียวเหมยขายถูกที่สุดนั้นมีมูลค่าถึงหนึ่งแสนหยวนเธอไม่สามารถซื้อมันได้แม้จะขายทุกอย่างที่เธอมีก็ตาม อย่าพูดแบบนั้นสิแล้วแบบนี้ล่ะคุณให้ฉันยืมได้ไหมให้ฉันยืมแล้วฉันจะคืนให้คุณทีหลังเหลียงหรานพูดด้วยรอยยิ้ม เฉียวเหมยทบทวนความประทับใจที่มีต่อเหลียงหรานอีกครั้ง สุภาษิตกล่าวไว้ว่าเมื่อให้ยืมสิ่งใดไปก็จะไม่รู้ว่าอย่างไรจะได้คืนหากให้ยืมโสมไปสุดท้ายก็จะเหลือแค่กล่องเปล่าเท่านั้น ไม่คุณต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกับฉันหรือไม่ก็ให้เงินฉันหนึ่งแสนหยวนสำหรับโสมอายุสิบปีสองแสนหยวนสำหรับโสมอายุยี่สิบปีและอื่นๆเฉียวเหมยพูดขณะหันศีรษะ หากไม่นับราคาของโสมที่มีอายุสิบหรือยี่สิบปีแล้วสิ่งของดังกล่าวคงไม่ดึงดูดความสนใจของเหอหนิงเลยเมื่อพิจารณาจากสถานะและอาการป่วยของเขาแล้วเขาจึงต้องการโสมที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไป อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้มีบ้านที่ใหญ่โตเท่ากับบ้านของตระกูลเฉาแม้ว่าพวกเขาจะขายบ้านหลังเล็กๆทั้งหมดที่พวกเขามีพวกเขาก็ไม่สามารถได้เงินห้าแสนหยวนนี่เป็นไปไม่ได้เลย คุณไม่ได้ขาดแคลนบ้านหรือเงินทองเมื่อไม่นานมานี้คุณยังแลกโสมอายุหนึ่งร้อยปีกับบ้านในเมืองหลวงอีกด้วยถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีสิ่งดีๆอยู่บ้างฉันกลัวว่ามันจะไม่ดึงดูดสายตาคุณเหลียงหรานพูดขณะที่แซงทำเป็นว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เฉียวเฉียงไม่รู้เรื่องนี้แต่เขาก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆสิ่งของเหล่านี้เป็นของเฉียวเหมยตั้งแต่แรกอยู่แล้วและขึ้นอยู่กับเธอว่าจะใช้มันอย่างไรเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซง เฉินหูประหลาดใจมากจนทำตะเกียบหล่นบนโต๊ะเขารู้ว่าบนภูเขาที่เฉียวเหมยอาศัยอยู่มีสิ่งดีๆมากมายก่อนหน้านี้เมื่อเขาซื้ออาหารเสริมให้เฉียวเฉียงเขาประหลาดใจที่พบโสมหั่นเป็นชิ้นในน้ำของเขาและถามถึงเรื่องนี้ เขายังเข้าใจว่าสิ่งเช่นนี้มีค่ามากแต่เขาไม่คาดหวังว่ามันจะมีค่าขนาดนั้น บ้านอะไรเหมยเหมยคุณเก่งมากคุณมีบ้านอยู่ในเมืองหลวงด้วยเฉินหูอุทาน มันเป็นเพียงบ้านที่เป็นส่วนหนึ่งของสวนหลังบ้านของเซี่ยเจ๋อเท่านั้นไม่มีอะไรมากมายเลยค่ะเฉียวเหมยกล่าว เหลียงหรานมองด้วยความอิจฉาและพูดว่ามันมากกว่านั้นอีกนะนั่นบ้านคุณย่าของเซี่ยเจ๋อมันเป็นบ้านที่มีลานบ้านมาตรฐานที่มีห้องมากกว่ายี่สิบห้องในบริเวณนั้นของสนามหลังบ้าน ตอนนี้เฉียวเหมยโด่งดังในเมืองหลวงทุกคนรู้เรื่องนี้ หากคุณมีบ้านหลังใหญ่ขนาดนั้นฉันสามารถให้โสมอายุหนึ่งร้อยปีแก่คุณได้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเฉียวเหมยกล่าว เมื่อได้ยินสิ่งที่เฉียวเหมยพูดเหลียงหรานก็เริ่มคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เฉียวเหมยคงยังมีโสมอายุหนึ่งร้อยปีอยู่ในมืออีกมากครอบครัวเหลียงอาจรอดได้ อย่างไรก็ตามเธอจะหลอกให้เฉียวเหมยมอบโสมให้กับเธอได้อย่างไร แอดรู้นะว่าฟังถึงตรงนี้แล้วแอดขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ช่อง Mass Fiction ตอนที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่าพาดพิงตระกูลเซี่ย หากเธอต้องการแก้ไขปัญหานี้เธอต้องเริ่มต้นที่เฉียวเฉียงไม่มีเหตุผลที่หลานสาวจะไม่ให้สิ่งที่ปู่ของเธอต้องการ แล้วบ้านหลังนี้ชื่อคุณหรือชื่อพ่อล่ะโสมไม่ใช่ว่าพ่อของฉันขุดขึ้นมาเหรอเหลียงหรานถาม เฉียวเฉียงขมวดคิ้วอย่างเย็นชาและกล่าวว่าถึงแม้จะเป็นชื่อของฉันก็ตามในอนาคตมันก็จะเป็นของเฉียวเหมยอย่าคิดเรื่องนี้เลยทุกสิ่งที่ฉันมีตอนนี้จะเป็นของเฉียวเหมยเมื่อฉันตาย เฉียวเหมยรีบทุบโต๊ะสามครั้งแล้วพูดว่าถุยถุยถุยปู่จะอายุยืนยาวไร้สาระปู่ยังต้องช่วยฉันดูแลลูกๆของฉัน เมื่อเอ่ยถึงลูกๆของเฉียวเหมยเฉียวเฉียงก็รู้สึกดีใจเด็กทั้งสองคนนี้จะเกิดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเขาจึงต้องไปหาช่างไม้แก่ๆที่ทางเข้าหมู่บ้านเพื่อสร้างเปลเด็กสองหลังและรถเข็นเด็กสำหรับเด็กๆของที่ทำด้วยมือนั้นแข็งแรงกว่าของที่ซื้อจากข้างนอกอย่างแน่นอน นอกจากนี้มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่เขามีต่อหลานๆด้วย ดีๆๆอย่าพูดถึงมันอีกเลยเฉียวเฉียงยิ้มอย่างดีใจ อย่างไรก็ตามเหลียงสู้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักเหลียงกัวเคยบอกเขาว่าเขาเป็นหลานชายคนโตของตระกูลเหลียงและเป็นลูกชายคนเดียวในตระกูลดังนั้นทุกอย่างในตระกูลเหลียงจะเป็นของเขาในอนาคต เนื่องจากเฉียวเฉียงเป็นพ่อของเหลียงกัวและเขาเรียกเฉียวเฉียงว่าปู่ ดังนั้นสิ่งของของเฉียวเฉียงจึงควรเป็นของเขา ทำไมทุกอย่างถึงเป็นของพี่สาวฉันเป็นหลานชายคนโตของตระกูลเหลียงไม่ใช่ว่าทุกอย่างควรจะเป็นของฉันเหรอเหลียงสู้พูดอย่างไม่พอใจ คุณไม่ใช่หลานชายของฉันฉันไม่ยอมรับพ่อแม่ของคุณดังนั้นฉันก็จะไม่ยอมรับคุณเป็นหลานชายของฉันเช่นกันเราไม่ได้เกี่ยวข้องกันมานานแล้วอย่าสนใจอะไรก็ตามที่เป็นของฉันเฉียวเฉียงกล่าว ท้องฟ้าภายนอกค่อยๆมืดลงหลังจากนั้นไม่นานเฉินหูก็บอกเฉียวเฉียงว่าเขาจะไปหาจางเหวยที่บ้านข้างๆพวกคุณกลับไปได้แล้วถ้าคุณต้องการโสมให้เอาเงินหรือของมีค่ามาด้วยไม่เช่นนั้นฉันจะไม่ให้โสมแก่คุณฟรีๆหลังจากพูดจบเฉียวเหมยก็ชี้ไปที่ประตูเพื่อบอกให้ผู้มาเยือนออกไป ในที่สุดสมาชิกครอบครัวเหลียงก็ไม่ได้ลิ้มรสซุปด้วยซ้ำก่อนจะกลับไปที่เกสต์เฮาส์ในเมืองด้วยสภาพที่น่าสงสารอย่างไรก็ตามพวกเขาจะไม่จากไปจนกว่าจะคิดหาวิธีช่วยครอบครัวเหลียงได้ เหมยเหมยมาที่นี่หน่อยเล่าให้ฉันฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองหลวงเฉียวเฉียงถาม มีหลายอย่างมากเลยค่ะขอเล่าเรื่องบ้านให้ฟังก่อนปู่คิดว่ายังไงที่ได้ไปอยู่เมืองหลวงกับฉันบ้านหลังใหญ่ของเซี่ยเจ๋อเป็นของย่าของเขาฉันแลกกับส่วนหนึ่งของบ้านที่อยู่หลังบ้านตอนนี้ส่วนนั้นถือเป็นบ้านของฉันแล้วฉันอยากพาปู่ไปอยู่ที่นั่นเฉียวเหมยกล่าว จริงๆแล้วเฉียวเฉียงไม่ได้สนใจว่าเขาจะไปเมืองหลวงหรือไม่เขาสนใจแค่หลานสาวของเขาเฉียวเหมยเท่านั้นเขาจะไปไหนก็ได้ที่เฉียวเหมยไป หากเฉียวเหมยตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตในเมืองหลวงจริงๆเขาก็จะสามารถพบกับเซี่ยจุนและทั้งสองก็จะได้พูดคุยกันอีกครั้ง ฉันจะคิดดูก่อนแล้วจะบอกทีหลังคุณโดนรังแกที่นั่นหรือเปล่าแม่สามีของคุณชอบคุณไหมหลังจากเห็นคุณเฉียวเฉียงถาม เฉียวเหมยส่ายหัวและพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนแรกเธอไม่ชอบฉันแต่ตอนนี้เธอชอบฉันมากเมื่อฉันกลับมาเธอยังคงร้องไห้และไม่ยอมปล่อยฉันมาสิ่งของหลายอย่างที่เซี่ยเจอและฉันฉันกลับมาเป็นงานแฮนด์เมดหรือไม่ก็แม่สามีของฉันซื้อให้ด้วยตัวเอง เฉียวเฉียงโล่งใจเพราะท้ายที่สุดแล้วตราบใดที่ตระกูลเซี่ยยังชอบเฉียวเหมยด้วยสถานะของตระกูลเซี่ยพวกเขาก็จะสามารถปกป้องเฉียวเหมยจากตระกูลเหลียงได้อย่างแน่นอน พี่น้องตระกูลเหลียงไม่ใช่คนประเภทที่ชอบใช้ความรุนแรงพวกเขาเป็นคนขี้ขลาดและใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงคนอื่นแต่แม่ของพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปเธอเป็นคนโหดร้ายและกล้าทำทุกอย่างและเขาเกรงว่าเธอจะก่อปัญหาให้เฉียวเหมย คุณยังต้องระวังคำพูดและการกระทำของคุณเมื่อคุณอยู่ในตระกูลเซี่ยอย่าปล่อยให้ตระกูลเหลียงไปหาเซี่ยเหมาและเซี่ยเจ๋อและใช้ชื่อของคุณเพื่อขอความช่วยเหลือให้ตระกูลเหลียงนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเราอย่าเกี่ยวข้องกับตระกูลเซี่ยเข้าใจไหมเฉียวเฉียงแนะนำอย่างจริงจัง เฉียวเหมยเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ดีเซี่ยเหวินก็เคยทดสอบเธอมาก่อนแล้วและตระกูลเซี่ยก็รู้แล้วว่าเฉียวเหมยอยู่ข้างพวกเขา ปู่คะฉันรู้ฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาใช้ฉันสร้างปัญหาให้ตระกูลเซี่ยแน่นอนเฉียวเหมยกล่าว เซี่ยจุนเป็นยังไงบ้างสุขภาพเขาดีไหมอาการบาดเจ็บเก่าๆของเขายังกำเริบบ่อยอยู่ไหมเฉียวเฉียงถาม เฉียวเหมยไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้เลยเธอไม่รู้ว่าเซี่ยจุนได้รับบาดเจ็บหรือไม่แต่เขาดูปกติแล้วเขายังดูมีพลังมาก ช่องแมส Fiction ตอนที่หกร้อยคิดหาวิธี ฉันไม่ค่อยได้เจอเขาบ่อยนักเขามักจะออกไปออกกำลังกายและเดินเล่นเขาดูดีทีเดียวและน่าจะมีสุขภาพแข็งแรงเฉียวเหมยกล่าวขณะที่เธอกำลังนึกถึงเรื่องราวในอดีต นี่คือทั้งหมดที่คุณเจอในเมืองหลวงเหรอคุณไม่มีอะไรจะบอกปู่อีกเหรอเฉียวเฉียงจ้องเฉียวเหมยและถามอย่างจริงจัง ดูเหมือนว่าเธอไม่สามารถซ่อนอะไรจากปู่ของเธอได้เลย เขาสามารถมองทะลุเธอได้ทันที เฉียวเหมยเล่าให้เฉียวเฉียงฟังทุกอย่างที่เกิดขึ้นและผู้คนทั้งหมดที่เธอพบในเมืองหลวงแต่เธอไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ครอบครัวเหอต้องการทำร้ายลูกๆของเธอเธอเกรงว่าปู่ของเธอจะกังวลถ้าเขารู้เรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วเธอไม่เป็นอะไรแล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องนี้กับเขา เฉียวเฉียงคาดเดาถึงปัญหาที่ยากลำบากที่เกิดขึ้นระหว่างญาติญาติแต่เขารู้สึกตื้นตันเล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าหลานๆของเซี่ยจุนโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วบุคคลที่ประทับใจเขามากที่สุดคือเซี่ยเหวินเด็กคนนี้หล่อมากและเหมาะที่จะเป็นทหารน่าเสียดายที่เขาป่วยในภายหลังซึ่งทำให้ต้องยุติอาชีพทหารของเขาลงอย่างไรก็ตามจากสิ่งที่เฉียวเหมยพูดดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะทำหน้าที่อาจารย์มหาวิทยาลัยได้ดี ไปเก็บของที่อยากให้ลุงหูสิปู่เตรียมไก่ไว้แล้วมันอยู่ที่สวนหลังบ้านใส่ให้เขาด้วยอย่าบอกเขาว่ามาจากปู่หลังจากพูดจบเฉียวเฉียงก็นอนบนเตียงอิฐโดยหันหลังให้เฉียวเหมยและฟังข่าวทางวิทยุ เสียงของท่านผู้เฒ่าดุดันแต่ใจดีเขายังคงเต็มไปด้วยความห่วงใยเฉินหูอยู่เสมอ เฉินหูและเฉียวเยว่ต่างก็เป็นทหารของเขาเมื่อตอนยังเด็กพวกเขาทั้งสองเหมือนฝาแฝดที่แยกจากกันไม่ได้เฉินหูเหมือนเป็นลูกชายกึ่งหลานชายของเขา เฉียวเหมยหยิบถุงขึ้นมาแล้วใส่แตงกวาและผักโดงจากห้องเก็บของลงไปสองสามขวด จากนั้นก็ใส่แยมและลูกเกดลงไปสุดท้ายเธอก็วางไก่ไว้ด้านบนเมื่อเสร็จแล้วเธอก็ถือถุงไปที่บ้านของหลี่กุ้ย ขณะนี้เฉินหูกำลังฝึกจางเหวยอยู่ในลานบ้านจางเฉาแอบอยู่ด้านข้างและเฝ้าดูอย่างเงียบๆเขาไม่ได้หลงไหลในการเป็นทหารเท่าจางเหวยเขาชอบสร้างสรรค์สิ่งต่างๆมากกว่า เมื่อไม่นานนี้เฉียวเหมยได้ตระหนักว่าเมื่อจางเฉาไม่อยากคุยกับใครเขาจะแอบอยู่ที่มุมห้องเก็บของเพื่อทำของต่างๆเขาทำของใหม่ๆมากมายซึ่งส่วนใหญ่ทำจากวัสดุเหลือใช้ในบ้าน ถ้าเธอเลี้ยงดูเขาอย่างดีในอนาคตเขาอาจจะกลายเป็นช่างก่อสร้างหรือไม่ก็นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ จงทรงตัวให้มั่นคงจงอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องคุณต้องฝึกความแข็งแกร่งของแกนกลางลำตัวเฉินหูแก้ไขข้อผิดพลาดของจางเหวยอย่างอ่อนโยนโดยใช้ไม้ไผ่ จางเหวยเหนื่อยมากจนเหงื่อออกเต็มตัวแต่เขาไม่กล้าที่จะพักแม้แต่นาทีเดียวโอกาสที่เฉินหูจะมาที่นี่มันหาได้ยาก ดังนั้นเขาต้องแสดงผลงานให้ดีและต้องไม่ทำให้เฉินหูผิดหวัง ลุงหูพวกคุณทุกคนควรพักผ่อนเธอดูน้องชายของฉันสิเขาเหนื่อยมากจนเสื้อผ้าเปียกโชกฉันเพิ่งโทรหาเสี่ยวเป่ยไปเมื่อกี้และเขาน่าจะมารับคุณในอีกสักพักเฉียวเหมยกล่าว เฉินหูมองดูนาฬิกาของเขาแล้วรู้สึกตกใจ โอ้ยนี่มันดึกมากแล้วถ้าฉันไม่กลับเร็วๆนี้ป้าของคุณคงดุฉันแน่เฉินหูพูดด้วยความหงุดหงิด ป้าจะดุคุณจริงๆเหรอเธออ่อนโยนมากฉันไม่คิดว่าเธอจะดุหลังจากพูดจบเฉียวเหมยก็เดินไปข้างหน้าและยื่นถุงในมือของเธอให้เฉินหู เฉินหูเห็นไก่ทันทีไก่ที่ขายอยู่ข้างนอกผอมมากและไม่มีเนื้อเลยไม่มีใครยอมให้อาหารไก่มากเกินไป ไก่ในถุงนั้นสดและอ้วนมากและเห็นได้ชัดว่ามันได้รับอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์เขาจะรับของขวัญล้ำค่าเช่นนี้ได้อย่างไร เหมยเหมยนี่มันอะไรเอาผักดงมาให้ฉันสักสองสามขวดก็พอลืมนี่ไปเลยเฉินหูพูดขณะที่เขาผลักมันกลับไป เฉียวเหมยยิ้มและพูดว่าฉันไม่ได้เป็นคนให้มันกับคุณ ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครได้อีกเฉินหูหยุดชะงักกระทันหัน ถ้าไม่ใช่เฉียวเหมยถ้าไม่ใช่เฉียวเหมยแล้วจะเป็นใครได้อีก ต้องเป็นเฉียวเฉียงแน่ๆเลย ดูเหมือนว่าเฉียวเฉียงยังคงใส่ใจเขาและไม่ได้โกรธเคืองเขาเนื่องจากปัญหาครอบครัวเหลียง เฉียวเหมยเฉียวเหมย เสียงตะโกนของเจ้าเหลียงดังออกมาจากประตูเป็นเฉียวเหมยที่ขอให้เขามาช่วยเธอไม่อยากให้เสี่ยวเป่ยขับรถเข้ามาในหมู่บ้านรถของพวกเขาทั้งหมดเป็นรถทหารและมันจะทำให้เกิดความโกลาหลหากชาวบ้านเห็นพวกเขา ดังนั้นเธอจึงขอให้เจ้าเหลียงไปส่งเฉินหูไปที่ทางเข้าหมู่บ้านซึ่งเสี่ยวเป่ยกำลังรออยู่กับรถเพื่อรับเขากลับ ลุงหูฉันจะไปหาคุณที่ในเมืองมณฑลเมื่อฉันว่างเฉียวเหมยกล่าว กลับบ้านไปเถอะว่างเมื่อไหร่แล้วไปหาฉันนะฉันจะให้ป้าของคุณทำอาหารอร่อยๆให้คุณกินคุณต้องลองฝีมือป้าของคุณดูเฉินหูกล่าวขณะโบกมือให้เฉียวเหมย เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ